สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำน้ำกระเจี๊ยบโซดาน้ำผึ้งค่ะ น้ำกระเจี๊ยบโซดาน้ำผึ้งของเรา มีส่วนประกอบหลักก็กระเจี๊ยบแดงนะคะ น้ำผึ้ง และก็โซดานะคะ ขั้นตอนของการที่เราจะนำไปทำนะคะ เพื่อนเราจะนำเอากระเจี๊ยบเนี่ยไปแกะเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วค่อยต้มนะคะ น้ำกระเจี๊ยบวันนี้เราจะใช้วิธีการต้มน้ำไว้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำผึ้งทานทีละแก้ว เราจะไม่เติมน้ำตาลหรือเติมน้ำผึ้งไว้เลยนะคะเพื่อนเราจะใช้วิธีการนะเพื่อน ในการตัดแบบนี้นะคะ เพื่อนคะ เราตัดก้นเสร็จแล้วใช้ตะเกียบนะคะดันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จะดันแบบนี้เลยนะคะ จะง่ายค่ะนะคะ แบบนี้จนเสร็จนะคะ แล้วเป็นนำไปล้างก่อนนะคะทำจนเสร็จแล้วแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เพื่อนจ๋า เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำนะคะ เวลาล้างน้ำต้องล้างดีๆนะคะ เพื่อน เพื่อนคะน้ำเดือดพลั่นแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเจี๊ยบที่เราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนั่นลงเลยนะคะค่อยๆเอาลงเลยนะเพื่อน เขาจะยุบลงไปเองค่ะ สีสวยมากนะเพื่อนนะ สีแดงสวยมากค่ะ เพื่อนคะ น้ำกระเจี๊ยบที่เราได้เนี่ยนะคะ เพื่อน เดี๋ยวเราจะนำน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเราจะใส่ขวดไว้ทานเป็นน้ำกระเจี๊ยบ นะคะ กับน้ำแข็ง นะคะ วิธีการทานนะคะ จะใส่โซดาหรือไม่ใส่โซดาก็ได้ นะ จะเก็บไว้นานๆ ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ เพราะเติมน้ำตาลจะเป็นเหล้าเร็วค่ะ นะคะ ฉะนั้นแล้วเราไม่เติมน้ำตาล พอเย็นแล้วเนี่ยเราเอาใส่ตู้เย็นเลยนะคะ เวลาทานก็ออกมาผสมน้ำผึ้ง เอามาผสม น้ำเชื่อมอะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนนี้นะเพื่อนเราจะแบ่งออกมานะคะ น้ำดื่มก่อนนะคะ พอเย็นแล้วเราจะกรอกใส่ขวด นะคะ ใส่ตู้เย็น โดยที่ไม่เติมอะไรเลยนะคะ เพื่อน เป็นน้ำเพียวๆนะคะ ต้มน้ำกระเจี๊ยบเข้มข้นไว้นะคะ วันนี้เราจะมาทาน น้ำกระเจี๊ยบโซดาน้ำผึ้งกันนะคะ น้ำกระเจี๊ยบโซดาน้ำผึ้งนะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อน เราก็ผสม น้ำกระเจี๊ยบ กับน้ำผึ้งก่อน นะคะ น้ำผึ้งหวานตามชอบนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งประมาณ 3 ช้อนชาค่ะ นะคะ อันนี้ก็น้ำกระเจี๊ยบเข้มข้นนะเพื่อนนะคะ ก่อนเทนะคะ นะคะ รอน้ำกระเจี๊ยบ กับน้ำผึ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนู น้ำกระเจี๊ยบ โซดาน้ำผึ้งของเรา หน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อนสีสวย พร้อมรสชาติอร่อยค่ะ อากาศร้อนๆสักแก้วนะเพื่อน อร่อยมาก เพื่อนๆถ้ามี กระเจี๊ยบลองทำทานนะคะ ใช้กระเจี๊ยบแห้งก็ได้ กระเจี๊ยบสดก็ได้ค่ะ นะคะ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เมนูน้ำสุขภาพของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ